Welcome to อัตนัย podcast ขอต้อนรับสู่รายการคำนี้มีที่มา รายการที่จะพาคุณไปสนุกกับคำศัพท์ที่เราอาจจะคุ้นหู แต่ดูๆแล้วอาจจะไม่รู้ที่มา
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อโปขอเสนอคำว่า นาฬิกา ใช่แล้วค่ะ เครื่องประดับที่อยู่บนข้อมือของเราที่เอาไว้ใช้บอกเวลานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้า สาย บ่าย หรือว่าเย็น แต่เอ๊ะ ทำไมถึงเรียกว่านาฬิกา และนาฬิกามาจากภาษาอะไร อโปจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่ามนุษย์เราเนี่ยใช้นาฬิกามาตั้งแต่ตอนไหน ติ๊กตอก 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 ถ้าไม่รู้ฟังอโปไปเรื่อยๆค่ะ เท่าที่อโปไปสืบค้นหาข้อมูลมานะคะ มนุษย์เราเนี่ยใช้นาฬิกามานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ในยุคอียิปต์ ในสมัยนั้นเขาจะมีการใช้แสงแดดเพื่อดูเวลา หรือเรียกว่านาฬิกาแดด ในจีนโบราณก็มีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาจะใช้วิธีการในการดูผ่านน้ำ หรือเรียกกันว่านาฬิกาน้ำ สังเกตได้เลยนะคะว่าคนในยุคสมัยก่อน เขาจะอาศัยธรรมชาติเป็นการกำหนดว่าเป็นช่วงกลางวันหรือว่ากลางคืนค่ะ ต่อมาเรามาดูที่มาของคำว่านาฬิกากันบ้างดีกว่า คำว่านาฬิกาไม่ใช่คำในภาษาไทยแต่เป็นภาษาบาลี มาจากนาลิเกระ แปลว่ามะพร้าว <laughs> งงเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ มะพร้าวกับนาฬิกาเกี่ยวข้องกันยังไง มันมีที่มายังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาคนไทยเนี่ยมีกิจกรรมในการแข่งขันชนไก่ ซึ่งการจับเวลาในตอนนั้น เขาจะใช้กะลามะพร้าวเจาะรู และเอามาลอยในน้ำ เป็นการกำหนดเวลา เมื่อ1กะลาจมก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลา1ยก นั่นแหละค่ะ เราจะเรียกว่านาฬิกาหนึ่ง ที่เป็นที่มาของการนำคำว่านาฬิกามาใช้ในปัจจุบัน ประเทศไทยเราเริ่มรู้จักนาฬิกาจริงๆในปี พ.ศ. 2228 ซึ่งเป็นช่วงรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยราชทูตของพระเจ้าหลุยที่ 14 มาเจริญพระราชมัยตรี นำนาฬิกามาถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการ เรียกกันว่านาฬิกาฝรั่ง แต่ต่อมาก็ถูกเรียกว่านาฬิกากล ซึ่งลักษณะของนาฬิกาสมัยนั้นจะมีความเป็นเครื่องจักรกลอยู่ค่ะ จนกระทั่งในช่วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ คนไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักนาฬิกามากนัก เพราะว่ายังไม่เป็นที่แพร่หลายค่ะ จะมีเพียงแต่ชนชั้นสูงเท่านั้นที่จะได้ใช้ มีข้อมูลสันนิษฐานกันมาด้วยนะคะว่า คนไทยทั่วไปเริ่มได้ใช้นาฬิกามากยิ่งขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ 4 เพราะท่านทรงโปรดให้กรมขุนราชสีหวิกรมเกรียงไกรสร้างหอนาฬิกาขึ้นในพระบรมมหาราชวัง จึงเป็นครั้งแรกที่ประชาชนได้มีนาฬิกาขนาดใหญ่ไว้ดูเวลา ทรงแนะนำให้เหล่าขุนนาง พระสงฆ์และผู้ใกล้ชิดได้รู้จักการใช้นาฬิกาก่อน ต่อมาภายหลังผู้คนได้เริ่มใช้ตาม เหล่าพ่อค้าต่างๆก็นำนาฬิกามาขายจนทำให้คนไทยได้ใช้นาฬิกาแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ อโปพาทุกคนย้อนอดีตไปไกลมากๆเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก่อนจะจากกันไป มีคำคมข้อคิดดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเวลามาฝากกันเป็นการทิ้งท้ายแล้วกันค่ะ <coughs> คำคมของอโปมีอยู่ว่า จงอย่าใช้ชีวิตเหมือนเข็มนาฬิกา ที่ดูเหมือนจะไปข้างหน้า แต่วนกลับมาที่เดิม ว้า ทิ้งท้ายกันไว้ด้วยคำคมแบบนี้นะคะ ส่วนในครั้งต่อไป รายการของเราจะมีคำอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามรายการคำนี้มีที่มา วันนี้อโปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อัตนัย podcast คำนี้มีที่มา รายการที่จะพาคุณไปสนุกกับคำศัพท์ที่เราอาจจะคุ้นหู แต่ดูๆแล้วอาจจะไม่รู้ที่มา